ฮะ ตาย หนีดิรออะไรอ้าว ตายซะเอลเลีย ปะโถเอ้ยฉันต้องหนี ฉันมาช่วยนายแล้ว Builderman จอห์นเชลสกี้ ตาย ปะโถเอ้ย ก็ จอห์นโดนี่หว่า ฉันมาสู้กับนายแล้วฉันจะใช้ค้อนแบน เฮ้ยเข้ามา ปะโถเฮ้ยเข้ามาสิ ตาย แกตาย Builderman ฝันไปเถอะที่ฉันจะตาย เป็นที่ โอ้ไม่